นี่นะคะ กลับดูไบอีกแล้วค่ะได้ได้ไปกันนะคะแม่มาส่ง นี่ก็คือสภาพของ ของก็หลายลังหน่อย
จะพูดตั้งแต่การเตรียมตัวเอกสารว่าใช้อะไรบ้าง รวมไปถึงพาไปดูสนามบิน ทั้งดูไบแล้วก็ที่กรุงเทพ และที่สำคัญไฮไลท์ของเรานะคะ trick การขึ้นเครื่องบิน Economy Emirates ค่ะ
นะทุกคน ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสาอีกแล้ว เสาทีนะจ๊ะ วันนี้ก็บินพร้อมน้องนะคะ ไปค่ะ เราก็ไปด้วยกันเลย นี่นะคะ ถึงแล้ว แดงโอเครอบนี้ไปดูนะว่ากี่โมง
สารก็ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง ตัววัคซีนพาสปอร์ตหรือว่าวัคซีน certification นะคะ ไม่ใช้ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วค่ะ สอง ค่ะ ก็คือตัววีซ่านะคะสำหรับ tourist visa เราจะต้องโชว์ให้เขาดู จะต้องปริ้นออกมาเป็น paper หรือว่าโชว์ในรูปภาพก็ได้ค่ะ สาม พาสปอร์ตที่ไม่หมดอายุใน หก เดือนนะคะทุกคน เพียงเท่านี้เราก็เดินทางไปดูไบได้แล้วค่ะ
เยี่ยมมาก โอเคค่ะ นี่ก็คือสนามบินล่าสุดนะทุกคนไปดูกัน ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาสมบูรณ์แบบแล้วเหมือนเดิมแล้วปกติเลยจ้า ก็ซื้อไหมวิสกี้ <laughs> เราเข้ามาข้างในแล้วเด้ๆไปช้อปปิ้งกัน ซึ่งไม่ซื้อ duty free ไทยของเราถูกที่สุดในโลกนะทุกคน อันนี้ confirm เหมือนเดิมแล้วอ่ะ happy จัง ทองม้วน กินี่นะคะ Mango Sticky Rice ข้างในสุวรรณภูมิ คนก็แบบเข้ามาซื้อยาหน่อย กริบ มาสินี่นะคะ ก็คือคึกคักแล้ว แล้วก็เริ่มมีคนเดินนู่นนี่นั่น นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนโซน ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะนี่ นี่นะ แซนด์วิช ที่นี่ไม่ค่อยสดอ่ะ แฮม เนี่ยอันนี้น่ากินหน่อย ขอโทษนะคะ เอาชิมวอนตันที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาน้ำเปล่า นี่ก็จะแบบแฟนซีหน่อย ซึ่งปกติก็แฟนซีอยู่แล้ว เย้ทุกคนตอนนี้ก็แบบเข้ามาแล้วนะคะ เราอยู่ในเรา นี่เราเข้าเราวันนี้ จะเป็นนี่คืออาหาร รสชาติดีมาก วันนี้อยู่กับน้องไม้ด้วย พี่ถ่ายไกลๆมา <laughs> ดูพี่เข้าใจตอนเช้าไม่ค่อยมีใครอยากถ่าย นี่นะคะ ก็สภาพวันนี้ก็จะกลับไป งานอีเวนต์ด้วยแล้วก็บินพร้อมน้องเลยทีเดียวคือเรานะคะ อาหารเขาก็จะแบบอร่อย แต่ถ้าถามจริงๆ ก็แต่ละเราก็ต่างกันไป มันก็จะมี King Power เราใช่ป่ะ แต่รอบนี้ใช้อีกบัตรหนึ่งนะทุกคนก็เลยได้ Miracle เรา แต่แต่ละเราก็จะมีอาหารคล้ายๆกันนะ แต่คิมชอบชอบอาหารไทย อาหาร Asian อืม อร่อย ก็ รอบนี้มากับน้อง คือน้องไม้น้องไม้น้องไม้กลับมาจาก and Travel ยู เอส ใช่ป่ะ เออแล้วหนูก็มากับเจใช่ไหม บอกแล้วมากับพี่คิม วันนี้ก็บินพร้อมน้องเลยเพราะว่าบินไปทำงานด้วย แล้วก็ไปส่งน้องพอดี แต่ตอนนี้รอคนขับรถอยู่ คนขับรถยังไม่ตอบ WhatsApp เลยที่ดูไบอะ เออ ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าดูไบตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ นี่นะทุกคนเราก็ boarding time final call หรือเปล่ายัง พี่คิมกะเวลาดีอยู่ยังไม่ final ก็ไปนะจ๊ะ อ๋อ เห็นแล้ว Emirates เย้วันนี้นะคะบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ นี่ก็เป็นที่นั่งนะทุกคน นี่คือข้อดีของจอ อะไร นี่นะคะ นี่ก็เป็นถุงอ้วกนะจ๊ะที่เคยสาธิตให้ดูที่นั่งบนเครื่องบินนะคะ มันก็จะพับได้อย่างนี้อย่างนี้นะ ก็พับได้อย่างนี้ก็ พับได้นอน ล็อก นี่นะทุกคนก็กินข้าวไปดูหนังไป สไตล์นี้จ้า
ฮอลขวดเล็กนะคะ ไม่สามารถที่จะนำลงออกจากเครื่องบินได้นะทุกคน แต่ผู้โดยสารนะชอบแอบหยิบแล้วก็หยิบลงไป จริงๆแล้วมันคือการผสมให้แบบตอนหนึ่งแก้วตอนหนึ่งขวดเล็กค่ะ เขาเรียกว่า miniature ค่ะ
นี่ก็คือหน้าตาของอาหาร Economy ของ Emirates นะคะ แล้วก็เพื่อนอ่ะหนูกิน chicken เหมือนพี่เลย chicken อ่ะลองเปิดเข้าไปดีมันมีเกณฑ์มีพวกนี้ ไม่ใช่หนูดู มันมีเออ healthy ไง นะคะถึงแล้ว นี่นะจ๊ะใช้ concierge شكرا thank you ก็ทั้งหมดสี่สิบแฮมนะคะ ไปค่ะ ดูนะว่ากาแฟแก้วเท่าไหร่นะคะจ่ายตังค์อันนี้แก้วสองร้อยนะทุกคน ไซส์เล็ก small แท็กซี่
ค่ะอันนี้ไปขึ้นแท็กซี่กันนะคะ แท็กซี่ที่นี่ราคาเริ่มต้นจากสนามบินก็ประมาณเกือบสองร้อยอะทุกคน ถ้าครีมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ขนกระเป๋าไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปโรงแรมกัน และครีมจะไปเล่าให้ฟังว่าครีมมาทำอะไรบ้างนะคะ